สวัสดีครับ ดูอ่านฟัง EP 33
หลายคนที่ชอบเรื่องสามก๊กนะครับ คงเคยได้ยินกันบ่อยๆว่า เรื่องนี้มี 7 ส่วนจริง 3 ส่วนแต่ง คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วเราจะลากเส้นแบ่งระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องแต่งตรงไหน แล้วทำไมสามส่วนที่แต่งขึ้นมาเนี่ยถึงได้ทรงพลังจนบางทีก็กลบเรื่องจริงไปได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้ครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าหัวใจของมันจริง ๆ ไม่ใช่แค่การมานั่งจับผิดว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงนะคะ แต่คือการทำความเข้าใจเจตนาของผู้ประพันธ์อย่างหลัวกวั้นจงมากกว่า ว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะขยายความจริงบางอย่าง แล้วก็สร้างจินตนาการบางอย่างขึ้นมาเติมเต็มช่องว่างของประวัติศาสตร์
ใช่เลยครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเหมือนกับสวมบทเป็นนักสืบวรรณกรรมเลย ไปแกะรอยความจริงเบื้องหลังฉากเด็ด ๆ ที่เราอินกันมาก ๆ เพื่อให้เข้าใจว่าสงครามกลางเมืองที่มันโหดร้ายของจีน ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นมหากาพย์ที่สอนใจคนมาหลายร้อยปีได้ยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนจะไปดู 3 ส่วนที่แต่งขึ้นเนี่ย ผมว่าเราต้องมาตั้งหลักกันที่ 7 ส่วนที่เป็นเรื่องจริงกันก่อน คือยุคสามก๊กมันมีอยู่จริงแน่นอน วุยก๊ก จกก๊ก ง่อก๊กก็มีอยู่จริง แต่ประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจกว่าก็คือ ในทางประวัติศาสตร์จริง ๆ เนี่ยเขามองความชอบธรรมของแต่ละก๊กยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือแก่นของเรื่องเลย คือถ้าเราไปดูในหน้าประวัติศาสตร์จริง ๆ นะคะ ในจดหมายเหตุสามก๊กที่เขียนโดยเฉิงโชเนี่ย ราชวงศ์จิ้นซึ่งเป็นผู้ชนะสุดท้าย เขาจะยกให้วุยก๊กของตระกูลโจ เป็นผู้สืบทอดอำนาจที่ถูกต้องจากราชวงศ์ฮั่น
อ๋อ ก็เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองที่รับอำนาจต่อมาจากวุยก๊กอีกทีสินะครับ
ใช่เลยค่ะ เหตุผลง่าย ๆ แบบนั้นเลย แต่ถ้ามองในมุมของวัฒนธรรม หรือความรู้สึกของคนในยุคหลังๆ โดยเฉพาะหลังจากที่วรรณกรรมของหลัวกวนจงแพร่หลายไปแล้วเนี่ยคำตอบมันกลับกลายเป็นจ๊กก๊กของเล่าปี่แทน
เพราะว่าในนิยายเนี่ยเล่าปี่ถูกวางบทให้เป็นฝ่ายธรรมะที่ต้องการจะฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น
ถูกต้องค่ะ แต่ที่มันซับซ้อนกว่านั้นก็คือ ตัวบันทึกประวัติศาสตร์เองก็อาจจะไม่ได้เป็นกลาง100%นะคะ คือเฉินโช่คนที่เขียนจดหมายเหตุเนี่ยเขาเคยรับราชการในจกก๊กมาก่อนทำให้บันทึกของเขามีรายละเอียดเกี่ยวกับจกก๊กที่ลึกซึ้งมาก แต่เขาเขียนบันทึกนี้ขึ้นในสมัยราชวงศ์จิ้น ที่โค่นล้มวุยก๊กใหม่ที
อ๋อ
ดังนั้นการจะไปเชิดชูจกก๊กแบบออกนอกหน้าก็ทำไม่ได้ หรือจะไปเขียนถึงข้อเสียของตระกูลสุมาอี้ผู้ก่อตั้งราชวงศ์จิ้น ก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย มันเลยมีเรื่องการเมืองแฝงอยู่ในการเลือกเสนอข้อมูลของเขาเสมอค่ะ
โห นี่ขนาดส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับ ยังซับซ้อนขนาดนี้เลย แสดงว่ามันก็มีช่องว่างในประวัติศาสตร์อยู่ไม่น้อยเลยสินะครับ ซึ่งตรงนี้เองคงเป็นพื้นที่ให้จินตนาการของนักเขียนได้ทำงาน
ใช่เลยค่ะ และนั่นคือศิลปะของหลัวกวนจงเลย เขาไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นมาใหม่จากศูนย์นะคะ แต่เขาขยายความจากช่องว่างพวกนั้น เขาหยิบเอาโครงเรื่องจริง บุคคลจริง มาเป็นเหมือนโครงกระดูก แล้วค่อยๆ เติมเนื้อหนังเข้าไป เติมบทสนทนา อารมณ์ความรู้สึก จนมันกลายเป็นเรื่องที่มีชีวิตชีวามากกว่าบันทึกประวัติศาสตร์แห้งๆ
พอเข้าใจภาพแล้วครับว่าเขาเอาโครงเรื่องจริงมาปรุงรส ก็เลยอยากรู้เลยว่า ฉากพีคๆที่เราจำกันได้แม่นเลย อย่างตอนเริ่มต้นของทุกอย่าง การสาบานในสวนท้อ ฉากนี้คือฝีมือการปรุงรสล้วนๆเลยหรือเปล่าครับ
ฉากนั้นคือตัวอย่างชั้นครูของการสร้างสัญลักษณ์เลยค่ะ ในจดหมายเหตุของเฉินโช่เนี่ยระบุไว้ชัดเจนนะคะว่า เล่าปี่ กวนอู เตียวหุย มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมาก ถึงขั้นใช้คำว่า ดุจพี่น้อง หรือเอิ้นรั่วชงตี้เลย คือนอนเตียงเดียวกัน กินข้าวหม้อเดียวกันในสนามรบ ซึ่งในยุคนั้นก็ถือว่าสนิทกันมากๆแล้ว แต่ไม่มีบันทึกตรงไหนเลยค่ะ ที่บอกว่ามีการจัดพิธีสาบานตนเป็นพี่น้องกันอย่างเป็นทางการในสวนท้อ
เดียว หมายความว่าความสัมพันธ์แบบพี่น้องน่ะมีอยู่จริง แต่ฉากที่แบบเป็นภาพจำที่สุดเนี่ย กลับถูกสร้างขึ้นมาทั้งหมดเลย
ถูกต้องค่ะ หลัวกวนจงสร้างฉากนี้ขึ้นมาด้วยเป้าหมายทางวรรณกรรมที่ชัดเจนมาก ก็คือเพื่อสถาปนาอุดมการณ์ของกลุ่มเล่าปี่ตั้งแต่ต้นเรื่องเลย การสาบานใต้ต้นท้อที่กำลังบาน มันไม่ใช่แค่การสาบานของคนสามคน แต่มันคือการประกาศเจตนารมณ์
อืม
ว่าจะฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น ช่วยเหลือราษฎร ไม่หวังยศศักดิ์แต่ขอตายวันเดือนปีเดียวกัน มันเป็นการสร้างความชอบธรรมทางศีลธรรมให้ฝ่ายเล่าปี่ทันทีเลยค่ะ
โห พอรู้แบบนี้แล้วมองฉากนี้ไม่เหมือนเดิมเลยนะ จากเดิมที่เป็นสัญลักษณ์ของความภักดีบริสุทธิ์ กลายเป็นเครื่องมือทางการเล่าเรื่องที่แยบยลมาก เพื่อจะยกให้ฝ่ายเล่าปี่เป็นพระเอกตั้งแต่ฉากแรก
และมันก็ได้ผลอย่างมหาศาลเลยค่ะ ฉากนี้กลายเป็นภาพจำที่แข็งแกร่งที่สุดของสามก๊กไปแล้ว ทีนี้พอพูดถึงฉากที่น่าจดจำก็คงหนีไม่พ้นฉากที่แสดงถึงสติปัญญาขั้นเทพของขงเบ้ง อย่างการเรียกลมตะวันออกในศึกเซ็กเพ็ก
ใช่เลย ฉากนี้ก็เป็นอีกฉากที่ผมสงสัยมาตลอดครับว่า มันเป็นไปได้จริงเหรอ การทำพิธีบนแท่นบูชาแล้วลมก็เปลี่ยนทิศตามสั่งได้เลย เหมือนผู้วิเศษ
ในทางประวัติศาสตร์นะคะ ไม่มีหลักฐานใด ๆ เลยที่บอกว่ามีการใช้เวทมนต์หรือพิธีกรรมอะไรแบบนั้น การที่ลมเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกในช่วงเวลานั้นของปีแถวแม่น้ำแยงซีเนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้
อ๋อ
ซึ่งแม่ทัพที่มีประสบการณ์ก็อาจจะคาดการณ์ได้ แต่ไม่ใช่การเสกขึ้นมาแน่นอนค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าการจับผิดว่าขงเบ้งเสกลมไม่ได้ก็คือ ในประวัติศาสตร์จริง คนที่เป็นแม่ทัพใหญ่ตัวจริงของศึกนี้คือจิวยี่ แม่ทัพของฝั่งง่อก๊กค่ะ
เดี๋ยวสิครับ หมายความว่าขงเบ้งไม่ใช่คนวางแผนหลักในศึกเผาทัพเรือโจโฉเหรอครับ ในนิยายบทเขาเด่นมากเลยนะ
ในประวัติศาสตร์จริง ขงเบ้งเดินทางมาในฐานะทูตค่ะ เพื่อเจรจาเป็นพันธมิตรกับซุนกวน บทบาทของเขาคือการประสานงานให้คำปรึกษา แต่คนที่คุมทัพวางแผนทั้งหมดคือจิวยี่ แต่เนื่องจากหลัวกวนจงต้องการจะยกย่องฝ่ายเล่าปี่เป็นหลัก เขาเลยต้องเขียนบทให้ขงเบ้งดูฉลาดกว่า มีบทบาทสำคัญกว่า นี่คือการบิดเบือนประวัติศาสตร์เพื่อเป้าหมายทางวรรณกรรมที่ชัดเจนมาก
โห มันคือการปล้นซีนกันซึ่งซึ่งหน้าเลยนะเนี่ย แต่มันก็ทำให้ตัวละครขงเบ้งกลายเป็นสุดยอดกุนซือในความทรงจำของทุกคนจริง ๆ นะครับ แล้วเรื่องวีรกรรมของเทพเจ้ากวนอูล่ะครับ ที่เราได้ยินกันว่าเก่งกาจเหนือมนุษย์ อย่างการฝ่าห้าด่านสังหารหกขุนพลเนี่ย ความจริงเป็นยังไงครับ
กวนอูในประวัติศาสตร์จริง เป็นขุนพลที่เก่งกาจและน่าเกรงขามากนะคะ ได้รับการยกย่องว่าทหารหาญหมื่นคน หรือหวานรันดิ ซึ่งเป็นคำชมสูงสุดสำหรับนักรบยุคนั้นเลย แต่แน่นอนค่ะว่าไม่ได้มีพลังระดับซูเปอร์ฮีโร่แบบในนิยาย วีรกรรมหลายอย่างถูกขยายให้ดูยิ่งใหญ่ขึ้น อย่างเช่น ฉากฝ่าห้าด่าน สังหารหกขุนพลเนี่ย เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อเน้นย้ำเรื่องความซื่อสัตย์ภักดีที่ไม่ยอมไปอยู่กับโจโฉ
อ๋อ เพื่อจะขับเน้นคุณธรรมของท่านโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ แม้ว่าจะถูกเสนอตำแหน่งหรือทรัพย์สินมากมายก็ตาม
แต่การที่กวนอูถูกยกย่องจนกลายเป็นเทพเจ้าเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในนิยายใช่ไหมครับ มันกลายเป็นความเชื่อจริง ๆ ในโลกเราด้วย
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดที่น่าทึ่งมาก การแต่งเติมของหลกวันจง เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ยาวนานกว่านั้นมาก กระบวนการยกย่องกวนอูให้กลายเป็นเทพเจ้าเนี่ย มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ตลอดหลายร้อยปีเลย เริ่มจากการเป็นวีรบุรุษในนิทานพื้นบ้าน แล้วก็ได้รับการยกย่องจากจักรพรรดิในยุคต่อๆมา จนสุดท้ายก็ถูกสถาปนาเป็นเทพเจ้าอย่างเป็นทางการ
อืม
วรรณกรรมของหลัวกวนจงเลยทำหน้าที่เหมือนเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ที่ไปโหมกระพือภาพลักษณ์ความซื่อสัตย์ความกล้าหาญของท่าน ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง จนภาพลักษณ์นั้นมันแข็งแกร่งกว่าตัวตนจริง ๆ ในประวัติศาสตร์ไปแล้วค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนว่าสามส่วนที่แต่งนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องสนุกๆนะครับ แต่มันมีวาระซ่อนอยู่ ทั้งสร้างความชอบธรรม เสริมบารมีตัวละคร หรือแม้แต่สร้างต้นแบบทางศีลธรรม แล้วมีตัวละครสำคัญคนไหนอีกไหมครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากจินตนาการล้วนๆเลย
มีแน่นอนค่ะ และเป็นตัวละครที่สำคัญมากต่อการดำเนินเรื่องช่วงต้นด้วย นั่นคือเตียวเซียน หรือเดียวชั่นค่ะ
เตียวเซียนไม่มีตัวตนจริงหรอครับ เธอคือคนที่ทำให้ตั๋งโต๊ะกับลิโป้แตกข้อกันเลยนะ นั่นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลย
ไม่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ใด ๆ ที่ระบุถึงผู้หญิงที่ชื่อเตียวเซียนเลยค่ะ ประวัติศาสตร์บันทึกไว้แค่ว่าลิโป้มีความสัมพันธ์กับสาวใช้คนหนึ่งของตั๋งโต๊ะ แล้วก็กลัวว่าตั๋งโต๊ะจะจับได้ ซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เขาทรยศ หลัวกวนจงเห็นช่องว่างตรงนี้พอดี เขาก็เลยสร้างตัวละครเตียวเซียนขึ้นมาเป็นวีรสตรีที่ใช้ความงามของตัวเองเป็นอาวุธ ในกลสาวงามเพื่อกำจัดทรราชอย่างตั๋งโต๊ะ
อ๋อ
เตียวเซียนจึงเป็นตัวอย่างที่ชัดที่สุดของการใช้เรื่องแต่งเพื่อขับเคลื่อนเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ค่ะ เธอเป็นฟันเฟืองที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เหตุการณ์มันสมเหตุสมผลและมีมิติทางอารมณ์มากขึ้น
สุดยอดจริง ๆ ครับ พอเข้าใจแบบนี้แล้ว เราควรจะมองเรื่องราวสามก๊กทั้งหมดนี้ยังไงดีครับ ในเมื่อเส้นแบ่งระหว่างความจริงกับเรื่องแต่งมันพร่าเลือนขนาดนี้
เวอร์ชั่นแรกคือประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นยุคสงครามกลางเมืองที่ซับซ้อน อาจจะไม่มีใครดีใครเลว100%ส่วนอีกเวอร์ชั่นคือวรรณกรรม ซึ่งหลัวกวนจงนำข้อเท็จจริงมาปรุงแต่งอย่างมีศิลปะ เขาสร้างจักรวาลทางศีลธรรมของตัวเองขึ้นมา โดยมีฝ่ายเล่าปี่เป็นตัวแทนของคุณธรรม และฝ่ายโจโฉเป็นตัวแทนของความทะเยอทะยานที่ไร้ขีดจำกัด
ดังนั้นสิ่งที่เราได้สัมผัสผ่านฉบับนิยาย ก็คือการมองประวัติศาสตร์ผ่านเลนส์ของผู้ประพันธ์นั่นเอง ซึ่งเขาเลือกที่จะส่องแสงไปที่บางมุม และปล่อยให้บางมุมอยู่ในเงามืด เพื่อสร้างเรื่องราวที่ทรงพลัง และให้คติสอนใจ
ถูกต้องค่ะ มันคือการเปลี่ยนบันทึกเหตุการณ์ให้กลายเป็นมหากาพย์ เปลี่ยนขุนศึกให้กลายเป็นวีรบุรุษ และเปลี่ยนสงครามแย่งชิงอำนาจ ให้กลายเป็นการต่อสู้ระหว่างธรรมะกับอธรรม ซึ่งแน่นอนว่ามันย่อมตราตรึงใจผู้คนได้มากกว่า
โดยสรุปแล้ว การทำความเข้าใจว่าสามก๊กที่เราเสพกันอยู่เนี่ย เป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องแต่ง มันทำให้เรามองมหากาพย์เรื่องนี้ได้ลึกซึ้งขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่าประวัติศาสตร์จริง ๆ คือการต่อสู้แย่งชิงอำนาจที่อาจจะมีแต่สีเทา แต่วรรณกรรมได้มาระบายสีขาวดำลงไปทำให้มันกลายเป็นเรื่องราวของวีรบุรุษ ความภักดี และกลยุทธ์ที่คมคายจนอยู่เหนือกาลเวลา
ใช่ค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดสักเล็กน้อย ในเมื่อ 3 ส่วนที่แต่งขึ้น อย่างการสาบานในสวนท้อ หรือปาฏิหาริย์ของขงเบ้ง หรือแม้แต่ตัวตนของเตียวเซียน ล้วนมีบทบาทสำคัญในการสร้างอารมณ์ร่วม สอดแทรกคุณธรรมจนกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ส่งอิทธิพลต่อผู้คนมาหลายศตวรรษ มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจนะคะว่า ระหว่างความจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ ซึ่งอาจจะแห้งแล้งและถูกลืมไปตามกาลเวลา กับเรื่องเล่าที่ทรงพลัง ซึ่งถูกสร้างขึ้นจากความจริงนั้น ที่สามารถให้คุณค่าและส่งต่อแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังได้ สิ่งไหนกันแน่ที่มีความสำคัญต่อสังคมมนุษย์มากกว่ากัน